สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ที่กำลังติดตามรับชมช่องจักรมนตรีชนะพันธ์ครับสวัสดีวันหยุดวันอาทิตย์พี่น้องมื้อนี้บ่ได้ไปหมายทางไกลนะครับ เอาเจ้าโอ้ตื่นตื่นกล่อง เอาเจ้าเพชรเมืองลุงนะครับมาลาแต้มที่หาพี่น้องนะครับใส่เฮียหัวหารครบแล้วนะครับเตรียมขึ้นต้นไม้ครับผม เอาขึ้นเรียบร้อยแล้วพี่น้อง นิ่งดีนะครับขนาดนกปรับสภาพหนากันเพราะท่านใดปานใด มีนกปลาขันอยู่ทางพุ่นครับแต่ว่าเสียดายหม่องที่ว่าเป็นป่านั่นตะกี้ผมเคยเข้าไปต่อนกนะครับ ตอนนี้เขาจะล้อมแล้ว เขาบ่ให้คนผ่านแล้วครับ มีนกอยู่หันหลาย เอามี หลังไม้มาอยู่ครับถามราคาเจ้าเพชรเมืองลุงนะครับ ผมแบ่งมาสองเท่าพี่น้อง บอกบ่ตัวเลยครับสองพัน บ่ต้องเอาเงินให้เอซ้ำครับ ค่านก <laughs> บอกกันบ่ตัวครับบอกความจริงเลยนี่ ผมแบ่งมาสองพันนะครับโทรสอบถามอาจารย์เอมันก็ได้ แต่ว่าท่านนี่จ่ายซ้ำครับนี่นัดกันสิ้นเดือน <laughs> มันยังเป็นนกเพิ่นอยู่นะว่าเป็นนกผมนี่ ครับเดี๋ยวรอลุ้นกันพี่น้องมื้อแลงหมดแล้วครับจึงเสียวลงทีเดียวนะครับใส่แอบมันมือเลย ครับผม ช่วงบ่ายๆผมว่าสิเอา อ่าเจ้ารอนะครับเวลาแต้มที่สามสิบห้าพี่น้องไปใส่ เอาคันละครับนี่ประมาณสองนาทีนะครับ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับวันนี้มันหยุดครับมาออกไม้ครับอาจารย์เอ หารอๆเลยแหละแถวนี้แหละ นกตัวสว่างเลยครับนกตัว
โอเล่
เจ้าโอเล่นะครับ อันนี้เจ้าล้อพี่น้อง เอารอลุ้นกันนะพี่น้องเด้อนะครับ ตาแต้มครับ เอาขึ้นแล้วพี่น้อง เจ้าล้อนะครับ เงียบแล้วครับผมเงียบแล้วไม่นกป้าเถียงแล้ว รอลุ้นนำกันครับผม ก้าวเดียวพี่น้องบ่ถึงห้านาทีของโฮมแล้วครับ เจ้ารอคู่แล้วครับผม มันน่าสิโดดบ่เด้อ เรียบร้อยครับผม แต้มสามสิบห้าไปแล้วพี่น้องมาหันนะครับแล้วรอลุ้นแต้มที่สามสิบหกนี่ครับเอาขึ้นต่อแล้วครับ เดี๋ยวรอ นกมีนกปลามาเถียงแล้วเสียงดีครับตัวนี้ นกกกเดียวเสียงนาดี กำลังกันโยนใส่กันครับบรรยากาศ เวลาบ่ายๆพี่น้อง เจ้าเพชรมงลุงก็ แอบไปห้องกูแล้วครับ เดี๋ยวรอเหียกแล้ว เข้าห้องแล้วพี่น้อง โดดว่านอเนาะอยู่สายไฟสายต่ำครับ เต้นขึ้นไปว่านอเนาะ อยู่ห่างจากค้อนพะเนียด น้อยนิดเดียวพี่น้องมันน่าสิเต้นบ่ครับ ลอยลงมาล่างแล้วพี่น้อง บ่คือดอกนะครับ สิได้ย่างไปได้นี้แหละนี่ <laughs> บ่โดดเลยนกแม่ ใครคนเราก็มาหนาใคร เก็บแต้มแรกแล้ว เจ้ารอกำลังเหียกเอาครับพี่น้อง มองละหานาทีนะครับคันว่ามีนกผมก็หนีนะครับนกบ่เหยียบผมก็หนีเลย บ่บ่ใส่แสพี่น้องเสียเวลานะครับ นกปลาพี่น้องมาแล้ว อืม จะเลยมีอ่างคำหนึ่งพี่น้องนกปลา มันเด้อจะโดดขึ้นบ่เด้อ เรียบร้อยครับผม นับ สามสิบหกพี่น้อง มีอ่างหนึ่งคำนะครับนกปลา อันนี้ เจ้าโอเลนะครับของไอเอ ไม่ที่หกพี่น้อง บ่ค่อยมีนกปานใดครับ ให้จักห้านาทีคันบ่ มีนกป่าก็สิเอาลงดอกพี่น้องมันแดดนะครับบ่ายสองครึ่งตอนนี้ นกป่าเสียงดีดีพี่น้อง เสียงหันลิ้นพร้อมครับ คารมเปลี่ยนดี บ่รู้ว่าสิเข้าบ่ครับผม คันอยู่ฝั่งนี้นะครับ กำลังขันโยนใส่กันอยู่พี่น้อง ยังได้เยอะครับตัวนี้เวลาเลี้ยง <laughs> คารมเปลี่ยนไวครับว่างั้น มีหนุนมีขัดจักหน่อยหนึ่ง เสียงเป็นตาเห็นนกต่อนะครับเสียงดีดี คารมขัดสองพี่น้อง โอ้คารมขัดดีขนาดเลย บ่เข้าดอกก็เหลียวเบิ่งนี่นกคนละฝั่งเลย เรียบร้อยพี่น้อง แต้มที่สามสิบเจ็ดครับผม ครับผมตบเด็กครับตบเด็ก <laughs> เดี๋ยวเอาเสียวนกออกใส่ขึ้นเอาขึ้นไปต่อครับผม เสียงคันเจ้าเพชรเมืองลุงฮอตหยุดบ่หันพี่น้องโอ้เห็ดคักอยู่ครับใส่แต่มือเสา ถึงสิบ่ได้เสเลยกะบ่เป็นหยังพี่น้องเป็นการฝึกนกนะครับ เดี๋ยวไปเอาลงกันครับผม เอาลงมาแล้วพี่น้องสำหรับ เจ้าเพชรเมืองลุงนะครับมื้อนี้ออกฝึกเมื่อมือครับประทับใจครับ ถึงสิบ่ได้เสเลยก็ตามโดยสิพาออกนอกพื้นที่นะครับฝึกให้มันคุ้นๆคนซะก่อนนี่แหละครับ ตัวตนของเจ้าเพชรเมืองลุงนะครับนกตัวบ่ใหญ่พี่น้อง ตัวซ้ำกันกับเจ้าปีแก้วนี่แหละแต่ว่าเสียงนี่โอ้ใส่ได้ครับค่าร่มดี ลูกเจ็ดสิบห้านะครับตัวนี้บ่แม่นปลาลอยนะครับลูกเจ็ดสิบห้าแต่คันบ่บอกว่าเป็นนกลูกเจ็ดสิบห้าผมก็ว่าเป็นปลาลอยล่ะเพราะว่า ค่าร่มค่าหยังก็เสียงขันโยนกับปลาเหียกค่าร่มหยังปลาหมดครับ ลูกเจ็ดสิบห้านะครับนกฝึกจาก จังหวัดพัทลุงนะพี่น้องนี่ เป็นตอนนั้นตอนน้อยๆนะครับอายุหกเจ็ดเดือนเขาจะฝึกต่อกิ่งครับ อายุประมาณปีหนึ่งอาจารย์เอพันมาฝึกพะเนียดได้เทเลยสามตัวนะครับไม่ต้องผมได้ตัวหนึ่งแล้วนี่ แบ่งมาในราคาสองใบเทานะครับนี่ สองใบเทาเลยล่ะนะครับเจ้าเพชรเมืองลุง นกฝึกครับ เสียงพี่น้องนี่เนี่ยเสียงเฮียนี่เจ้าปีแก้วพี่น้อง อ่ามื้อนี้นะครับมี เอฟ ซี เพิ่นว่าเพิ่นติดตาม ทางช่อง YouTube นะครับที่จริงเพิ่นก็ถามแบ่งผมอยู่ดอกเพิ่นก็ถามราคาเจ้าปีแก้วนี่แหละครับมื้อนี้เพิ่นก็ได้ทักเฟซมาส่วนตัวนะครับ อ่า ว่าขอแบ่งนะครับว่าราคาที่คุยกันปิดจบนะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ สิได้เดินทางวันอังคารพี่น้อง สุดท้ายก็แบ่งนะครับแบ่งแบ่งให้ที่ผมเคยบอกนะครับว่าเปิดราคาไว้ก็คันมีคนมักก็คือแบ่งนะครับผมเพราะว่าตัวนี้นี่คันบ่ได้มีคนแบ่ง ผมสิฝึกนะครับให้มันได้ใช้ได้หลายๆแล้วก็หาเที่ยผมได้ย้ายเมือบ้าน ผมสิไปเฮ็ดนกกระโจมนะครับพี่น้องนะ ผมก็เลยว่าแบ่งก็ได้บ่แบ่งก็ได้บ่มีปัญหานะครับเพราะว่าคันได้ต่ำกว่านี้ผมก็บ่แบ่งเพราะว่า ผมเลี้ยงโดนนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งคือ นกป่าลอยแต่ว่าสิมาฝึกในเมืองได้เฉลยยี่สิบกว่าตัวปานนี้ก็ ถือว่าใส่ความเพียร พอสมควรนะครับ อาจารย์ ธีรวัฒน์นะครับเพิ่นเคยถามในคอมเมนต์ใน YouTube นะครับวันนี้เพิ่นทักมาแล้ว ปิดจบนะครับวันนี้เพิ่นโอน ค่าตัวมาแล้วครับผม สองพันห้าร้อย บาทนะครับ สิได้เดินทางวันวันอังคารพี่น้องที่จริงคันรถรถไกลแลนมืออื่นผมก็สิส่งให้เพิ่นมืออื่นนะครับ แต่ว่าพอดีเขาหยุดนะครับถูกถูกรถทุกคันนะเขาหยุดวันจันทร์นะครับ เจ้าปีแก้วสิได้เดินทางไปอำเภอขามสะแกแสง จังหวัดนครราชสีมานะครับ ไปคำไปคุ้นอำเภอเด้อลูกหลาเด้อไปได้ให้ได้ค้อนสองค้อนสามมันหมานคืออยู่ก็พอนะนกนี้ตรงตัวนี้เป็นไม่ปีกขาวขางหนึ่งพี่น้องเนี่ยเลยกันตั้งชื่อว่าปีแก้วนะครับนี่ เป็นนกปากเบาครับ ตอนฝึกนี่ฝึกอยู่ทงหน้าครับเพราะฉะนั้นนี่เพิ่นว่าไปต่อทงหน้ามีปัญหาบ่ว่าซั่นว่าบ่มีปัญหาแน่นอนครับนกขันเก่งในเมืองแล้วไปบ้านเฮานี่ บ่มีปัญหาเพราะว่า ช่วงที่ผมปิดเทอมนะ ปีใหม่เนี่ย ไม่ไม่ปิดเทอมช่วงปีใหม่ผมบ่กลับไปต่ออยู่ขอนแก่นครับแต่บ่ได้เฉลยขันครับผม ผมเลยจึงบอกว่านกตัวนี้สบายมากครับคันที่ต่อทงหน้าสบายมากเลยอุปสรรคบ่หลายขึ้นในเมืองครับแต่ว่าต้องเฝ้า <laughs> สิต่อถิ่มต่อขึ้นในเมืองบ่ได้นะครับเจ้าปีแก้วเนี่ย ครับเป็นนกสองกุกห้อยนะครับมีอ่างสองคำครับมีอ่างหลุดมาสองคำนะครับค่าล่ม อ่าพอประมาณพี่น้องพอประมาณค่าล่มปลานะครับแต่เป็นนกเอาเร็วนะวงในเหนียว นะครับก็คือคลิปที่ผม ถ่ายอยู่ประจำนั่นแหละครับบ่บ่อยากบรรยายหลายในพี่น้องเดี๋ยวสิว่าเจ้าของนกค่าล่มหลายกว่านกนะครับ ค่าล่มพอประมาณนะครับตัวนี้ เดือนพฤศจิกายนนะครับพฤศจิกายนหกหกนี่ครับอายุกงสามปีเต็มนะครับ พอผมผมเปียวมา ก็ครบสามปีพอดีละกันเดือนพฤศจิกายนเนี่ยนะครับเป็นนกบ่อเดียวกันกับเจ้าหลอนะครับบ่อเดียวกันเลยกับเจ้าหลอที่ผมต่อยอยู่แล้วนี่แหละ มื้อนี้เจ้าหลอก็จัดเฉลยอีกสามแต้มพี่น้องนะครับ เมื่อวานได้สามสิบสี่มื้อนี้สามเป็นสามสิบเจ็ดนะครับตอนนี้ นะครับเจ้าหลอสามสิบเจ็ดแต้มนะเฉลย ครับ ต่อสองชั่วโมงกว่าสามชั่วโมงเนี่ยแหละครับพี่น้อง แต่ว่าเสียดายตัวค่าล่มคัดสามนะครับ บ่ได้พี่น้องแต่ว่าสินำอยู่นะครับจามซอยได้แล้วนะครับเดี๋ยวสิหาเวลาไปต่ออีกนะครับ แต่ว่าเจ้าล่อไปมันคือสิบ่เข้าดอกมันคุ้นเสียงกันแล้วนะครับ ตรงๆเอาตัวใหม่นะครับ ก็แม่นเจ้าปีแก้วบ่ได้แบ่งกับแม่นเจ้าปีแก้วเราไป แต่ว่ายานบ่ขันนะครับปัญหาคือยานบ่ขันเพราะบ่เคยต่อสายไฟนะครับ ครับ ไปคำไปคุ้นน้ำพนึกรถกาเด้อวันอังคารเดินทางครับพี่น้องเจ้าปีแก้วไปหานายใหม่นะครับ อาจารย์ธีรวัฒน์ อำเภอขามสะแกแสงจังหวัดนครราชสีมานะครับผมเคยแบ่งนกไปโคราชอยู่ ตะกี้นกฝึกว่าแบ่งไปโคราชแบ่งไปขามสะแกแสงนี่แหละนะครับกันจำบ่ผิด ตอนนั้นแบ่งราคาพันกว่าบาทนะครับเป็นนกฝึก เอานี่แหละครับนกนิ่งพอสมควรครับนี่ ตามประวัติที่เคยบอกให้ฟังแหละครับความเป็นมาของนกตัวนี้นะครับ ไปคำไปคูณน้ำเพิ่นแล้วลูกหลาเด้อสองก้อนสองก้อนสาม เอิ้นเอาเงินเอาทองมาให้เพิ่นคำหนาคูณหลังอย่าให้เสียชื่อ อาจารย์ธีรวัฒน์เอาไปก็ให้คำให้คูณมันมาเด้อครับ ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ผมพามาเบิ่งเจ้าหล่อครับหลังจากที่ เก็บเฉลยมื้อนี้สามแต้มพี่น้องแต่แต้มที่สามสิบเจ็ดเป็นตบเด็กครับวันนี้ <laughs> ฝากผู้เยาว์มานะครับ ก็ประทับใจอยู่พี่น้องนะครับมื้อนี้ก็คันสมัยนะครับมื้อนี้ประมาณเก้าไม้ นะครับได้เฉลยสามโตก็ ขันทุกไม้นะครับ ก็เปรียบเทียบกับเมื่อวานแล้วก็ โอ้ ให้เต็มให้เต็มร้อยทั้งสองมือนะครับสำหรับเจ้า หล่อนะครับ นกนี่ครับนกบ่อเดียวกันกับเจ้า ปีแก้วนี่นะครับที่สิเดินทางไปขามสะแกแสงนี่แหละนกบ่อเดียวกันครับบ่อน้องโดฝากซี่นะครับบ่อนี่นี่ผมมักแห้งพี่น้อง ว่าไอเต้ขันใดนกไม่เพิ่นสิเก็บไว้นำพ่อใหญ่นี่ผมคือผมมักเลยนะครับโทษจองเลย นะครับเพิ่นให้บ่ให้ก็สร้างแต่ว่ามักนะครับ พอเอามาประทับใจนะครับนกบ่อนี่ มาเล่นในเมืองก็สบายมาก ครับประมาณนี้แหละครับพี่น้องนะครับคลิปมื้อนี้ ครับผมมื้ออื่นก็สิเอา เจ้าเพชรเมืองลุงนะครับไปฝึก มื้อน่าจะไปฝึกที่แถวบุญศิริหรือไปฝึกที่โรงเรียนนี่แหละครับพี่น้องเบิ่งสถานการณ์ก่อนนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมขอฝากกดติดตามให้กำลังใจนะครับในการเฮ็ดคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ